ช็อกวงการศาสนา พระถูกจับคาหนังคาเขาเสพยาไอซ์ พร้อมข้อกล่าวหากระทำอนาจารเด็กชายวัย สิบสอง ปี ในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับการแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ของพระลูกวัดรูปหนึ่งในตำบลละเวียอำเภอประโคนชัย โดยมีรายงานว่าพระพลอยอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งบวชเป็นพระในวัดดังกล่าวมานานกว่าสี่พรรษา มีพฤติกรรมมั่วสุมเสพยาไอซ์ในกุฏิของตนเป็นประจำ และยังมีข้อกล่าวหาว่าล่อลวงเด็กชายอายุ สิบสอง ปี เข้าไปกระทำอนาจารในกุฏิ คำร้องเรียนนี้มาพร้อมหลักฐานสำคัญเป็นคลิปวิดีโอ ที่บันทึกพฤติกรรมการเสพยาไอซ์ในกุฏิ ซึ่งถูกเผยแพร่ให้เจ้าหน้าที่ได้เห็น หลังจากได้รับข้อมูลดังกล่าว พันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประโคนชัย พร้อมด้วยนายวัชรพงษ์สมบูรณ์ปลัดอำเภอประโคนชัย และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง รวมถึงกำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ได้วางแผนปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจสอบวัด